พาชมเลยครับ D-MAX FC นครปฐมครับ ตรงมาที่ดอนเมืองมาหาเจ๊ฟ้ายางยนต์ดอนเมืองก็ต้องจัดล้อแท้ยางเทพตรงคอนเซปต์ไปดูเลยครับผม นี่ยังหล่อครับผมนะครับหล่อดีต้องมีคุณภาพด้วยครับคอนเซปต์เจ๊ฟ้านะฮะล้อที่เลือกใช้สำหรับ D-Max คันนี้ล้อแท้สายลุยรุ่นใหม่ครับ COSMIS KING DEVIL ขอบ 16 สีดำเงา CNC ข้างก้านที่พิเศษไปกว่านั้นเป็นล้อรีดเบาซะด้วยนี่ครับของแท้แน่นอนกว่าประกบคู่สุดยอดยางไทยสายลุยฮิตสุดไม่มีใครเกินเขาแล้วครับ LENSO RTX ขนาด 25 70 16 ผ้าใบ 10 ชั้น มั่นใจทุกการเดินทางดอกยางสวยๆ สุดไปครับผมนะฮะ มองจากด้านหลังล้อตัวนี้กว้าง 9.5 นิ้วกับ D-Max ตัวนี้พอดีเป๊ะไม่มีล้นครับผม ซุ้มล้อด้านหลังกับความสูงเดิมๆ D-Max Highlander ยางขนาด 25 70 16 นุ่มหนึบบอกเลยครับ โชว์ความหล่อมุมเฉียงๆตามคอนเซปต์นะครับล้อตัวนี้ 9.5 ออฟเซ็ตลึกสวยงาม ล้อแท้ยางเทพไปที่ไหนใครก็มอง เรียบร้อยครับผมกับ D-MAX FC นครปฐมครับ พาชมทุกมุมมองหล่อแท้แน่นอนกว่าเจ๊ฟ้าจัดการให้ อย่าลืมนะครับ หากคุณเป็นสายลุยให้มาคุยกันที่เจ๊ฟ้ายางยนต์ดอนเมืองล้อแท้ยางเทพมีเพียบโปรแรงๆรับต้นเดือนมาลุยกันครับ